เมื่อวานที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เกิดฮือฮานะครับเกิดลุงกินน้ำสองวงนะครับหลังจากคุณเศรษฐาเนี่ยได้เป็นนายกคนที่ 30 นะครับจะเป็นบรรยากาศเกิดขึ้นช่วงเย็นนะช่วงเย็นๆก็
ค่ะช่วงเย็น
หลังจากฝนตกนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูภาพที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็มีคลิปจากหลายๆพื้นที่นะครับทั่วประเทศครับ อันนี้ก็เป็นภาพลุงกินน้ำนะเมื่อวาน
ค่ะ
ฝนตกหนักเลยไม่อุ้มเมื่อวาน
ฝนตกหนักค่ะก็เมื่อวานนะคะเวลาประมาณ 8:20 น.ค่ะก็เกิดปรากฏการณ์ลุงกินน้ำขึ้น2วงค่ะซึ่งซ้อนกันบริเวณด้านหน้า ทั้งตึกคู่ฟ้านะคะทำเนียบรัฐบาลแล้วก็มีทั้งแบบว่าขึ้นเต็มทั่วกรุงเทพเลยค่ะพี่เก่งก็คือไม่ว่าเราจะอยู่กรุงเทพตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนของกรุงเทพเนี่ยก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้ซึ่งก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากพี่เก่งเพราะเป็นวงใหญ่มากและเป็นวงซ้อน2วงเลย
นี่ตามภาพที่ปรากฏนี้จะเป็นประตูรั้ว
ค่ะ
ทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่ว่ามันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะเพราะว่าจริงๆเนี่ยลุงกินน้ำเนี่ยจะเกิดขึ้นในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ถ้าเกิดตอนเย็นเนี่ยแสดงว่าลุงกินน้ำเนี่ยจะเกิดฝั่งตะวันออกนะอันนี้ก็เป็นภาพนะครับปรากฏการณ์ก็อันนี้ก็ดูเป็นสีสันแล้วกันนะหลังจากได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ปรากฏว่าเหนือท้องฟ้าทำเนียบ
ค่ะ อืมก็เริ่ม
เกิดปรากฏการณ์ ลุงกินน้ำ
ก็เห็นความสดใสไงพี่เก่ง
นะ
ว่าประเทศไทยเรากำลังจะเจอ
ครับ เจออะไรครับ
ความสดใสไง
อ๋อเจอความสดใสใช่ไหม
เห็นแสงสว่าง
อ๋อใช่แสงสว่างใช่ไหมอุ้มแต่ว่าคนโบราณเนี่ยเขาห้ามชี้นิ้วนะ
แสงสว่าง ใช่ค่ะ อ่ะทำไมคะ
ทำไมครับ
ตอนเด็กอะหนูเคยได้ยินว่าถ้าเอามือชี้นิ้วเนี่ยนิ้วไอชี้ลุงนิ้วจะกุดต้องเอามือจิ้มตูด
แล้วเคยไหมครับ
ไม่เคยค่ะหนู
อ๋อ โอเค นะครับลุงกินน้ำนะอันนี้ก็
ค่ะลุงกินนะ
ภาพสวยๆนะครับเหนือท้องฟ้าประเทศไทยนะแต่เมื่อวานเนี่ยทั่วกรุงเทพเนี่ยก็
กรุงเทพ
เห็นกันหมดนะครับ
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้